นึ่งสอง
สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์ Phantawat Nawig นะครับ แล้วก็วันนี้กับพันมัสคานะครับ เราจะมาสอนวิธีการใช้แส้นะครับ หรือ brush นะครับ ในการตีจังหวะ Swing เบื้องต้นนะครับ แบบสรุปขั้นตอนมาให้รวดเร็วเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมจะสาธิตก่อนนะครับ ว่าเสียงที่ออกมาเมื่อเราใช้แส้ในการตีจังหวะ Swing บน snare เนี่ยเสียงจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับเสียงจะออกมาประมาณนี้นะครับ พูดง่ายๆก็คืออย่างมือขวาเนี่ย brush หรือแส้ที่เราตีลงไปที่ snare เนี่ยจะทำหน้าที่หรือตี pattern เหมือนกับตี ride นะครับ ในจังหวะ Swing ที่เราตีทุกทีนะครับ ส่วนมือซ้ายเนี่ยจะทำหน้าที่การเป็นเสียงเอกลักษณ์ของ brush นะครับ เสียงกวน เสียงของคล้ายๆกับเสียงทรายนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของของ brush นะครับ และซึ่งนิยมใช้ในเพลงแจ๊สนะครับผม โอเค ทีนี้เรามาดูกันเลยว่าเราจะเริ่มต้นตีจังหวะนั้นได้อย่างไรนะครับ เริ่มต้นโดยการที่วางมือสองข้างไว้ position นี้นะครับ ตำแหน่งนี้ นี่คือจังหวะที่หนึ่ง จังหวะที่สองจะไขว้เข้ามาหากัน จังหวะที่สามจะออกไป จังหวะที่สี่จะไขว้เข้ามากัน เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โดยที่ brush มือซ้ายเนี่ย แส้มือซ้ายเนี่ย จะทำการรูดไปบน snare ด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นมือซ้ายเราจะทำการกวนให้คล้ายๆกับเป็นวงกลมหรือวงรีนะครับ โดยจังหวะที่หนึ่งจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ที่เราฝึกกันเมื่อกี้ สอง สาม สี่ แล้วก็กวนเป็นวงรีนะครับ ขึ้นมาเป็น หนึ่ง สอง มาที่จังหวะนี้ สาม กลับขึ้นไป สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะได้แบบนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปเพิ่มตัว and เข้ามานะครับ เป็น หนึ่ง ที่มือขวานะครับ หนึ่ง สอง อะ สาม สี่ อะ หนึ่ง สอง อะ สาม สี่ อะ หนึ่ง จังหวะที่สองกับสี่ตรงนี้ให้กระแทกเข้าไป กระแทกเสียงเข้าไปให้เพื่อความชัดเจนอีกนิดหนึ่งครับ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง ก็จะได้ pattern แบบนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง เท่านี้เองครับ ก็ได้จังหวะ Swing แล้วนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็พัฒนาความเร็วให้มากขึ้นนะครับ เป็น หนึ่ง โอเคครับ ก็ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการใช้แส้นะครับในการตีจังหวะ Swing เบื้องต้นนะครับผม เดี๋ยวจะมีพัฒนาเพิ่มเติมยังไงฝากติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยของพันมัสคาร์ดนะครับสามารถติดต่อติดตามช่อง YouTube ของผมได้ด้วยนะครับที่ช่องชื่อว่า Phantawat Nawig นะครับหรือในเพจ Facebook นะครับชื่อว่าพันมัสคลาสนะครับก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม